สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการหางานในอเมริกานะคะ การหางานเนี่ยพอเรามีงานใช่ไหมคะ นอกจากที่ว่าเราจะ independent ละอยากได้อะไรก็สามารถซื้อได้แล้วใช่ไหมคะ มันยังสามารถทำให้เรารู้สึกแบบว่า fulfill เนาะในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วก็หลายๆคนตอนนี้ทำงานอาจจะไม่ทำแค่เพื่อตัวเองละ แต่ว่าเป็นการทำงานเพื่อที่ support ครอบครัวนะคะ หรือว่า support community หรือว่าทำอะไรที่แบบมันใหญ่กว่าแค่ตัวเราอย่างเดียว อย่างเช่นการแบบช่วยเหลือผู้อื่นอะไรอย่างนี้ คนที่มาจากต่างบ้านต่างถิ่นใช่ไหมคะ ภาษาก็ไม่ใช่ภาษาเรา อาจจะรู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือว่าคนที่มีงานอยู่แล้ว แต่ว่าอยากเปลี่ยนสายนะคะ เดี๋ยวเพชรจะเล่าประสบการณ์ทั้งหมดทุกอย่างไม่มีกักไม่มีอันให้ฟัง แล้วก็ใครคิดว่ามีประโยชน์นะกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ เพชรจะมาถึงนิวยอร์กนะคะ เพชรก็เข้าไปใน Facebook Page อันนึงค่ะ ชื่อว่าบ้านคนไทยในนิวยอร์กนะคะ แล้วก็ในเพจนั้นนะคะ จะมีคนแบบประกาศหาคนงานเยอะมาก อาจจะเป็นงานร้านอาหารนะคะ เช่นเป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นพนักงานต้อนรับ เป็นคนทำงานในครัวหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพชรก็เข้าไปในเพจนั้น แล้วก็ไปโทรหาเขาเลยว่าแบบเออเนี่ยเพชรกำลังจะมาถึงนิวยอร์กวันที่เท่านี้นะคะ แบบเออพี่ยังเปิดรับไหมอะไรเงี้ย สามารถเข้าไป train ได้เมื่อไหร่ อันนั้นก็เป็นงานแรกของเพชร อีกอันนึงก็เป็นงานร้านอาหารเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ที่ได้งานมาก็เพราะว่า connection ก็คือมีพี่ข้างๆบ้านนะคะ เขาแนะนำว่าเออเนี่ย น้องพอดีร้านที่พี่ทำอยู่เนี่ยเขากำลังหาคนพอดีเลยอยากลองไป train ไหมอะไรเงี้ย อันนี้ connection ก็เป็นอย่างที่สอง คราวนี้อย่างที่สามหลังจากนั้นพอเพชรมาอยู่ได้ประมาณ ทำมาได้ประมาณเดือน 2 เดือน 3 เดือนใช่ไหมคะเพชรก็เริ่มไปเข้าโรงเรียนเพชรก็ไปเรียนแฟชั่น และช่วงที่เรียนแฟชั่นเนี่ยอยากไปฝึกงานอยากไปเรียนรู้เรื่องแบบเกี่ยวกับในวงการแฟชั่นว่าเขาทำอะไรกันยังไง ตอนนั้นที่เพชรเรียนเพชรเรียน fashion design แต่ว่าตอนที่หางานนะคะเพชรก็หาแบบทั่วไปเลยในแฟชั่นอย่างเช่นใน production ใน styling ทำ pattern ทำดีไซน์คือสมัครไป ตอนที่จะสมัครก็คือ ไม่ยากเลยตอนนั้นก็คือแค่แบบเปิดเข้าไปใน Google แล้วก็หาแบบ fashion internship ใช่ไหมคะ แล้วก็สมัครแบบมั่วไปหมดเลย ส่วนเรซูเม่วิธีที่ไปทำนะคะเพชรก็ Google เหมือนกันค่ะ แล้วก็หาเรซูเม่ที่เขาแบบเขียนแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์เราใช่ไหม แล้วก็เอาเรซูเม่ตัวอย่างของอันนู้นกับอันนี้อะไรเงี้ยค่ะมาแปะแปะแปะกัน แล้วก็แบบใส่ชื่อเราเปลี่ยนชื่อตำแหน่งใหม่ แล้วก็เขียนอะไรที่แบบมันเป็นตัวของเราว่าเราแบบเออเราเป็นคนแบบนี้นะเราอะไรประมาณนี้ก็ present ตัวเอง แล้วก็ใช้เรซูเม่ฉบับนั้นนะคะ ก็ใช้นั้นแล้วก็สมัครงานไป แล้วก็มีคนตอบกลับมาเยอะมากค่ะ แล้วก็มีงานหนึ่งที่เพชรได้ทำใช่ไหมคะ เป็น intern เนี่ยแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้จ่ายเงินหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าเพชรชอบมากก็คือเพชรทำที่บริษัทแอนนาซุยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเขาให้ทำเป็น sample room เป็น intern ใช่ไหมคะ หมายความว่าในห้อง sample room เขาก็จะทำพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเราจะต้องช่วยเขาแบบวิ่งไปรับเสื้อผ้าจากโรงเย็บ หรือว่า ส่งเอกสารหรือว่าเย็บกระดุมหรือว่าช่วยแบบเขาจะมีนางแบบใช่ไหมคะที่เดินอยู่บนรันเวย์จะมาแบบฟิตลองว่าแบบเสื้อผ้านี้มันโอเคไหมหลังจากนั้นเราก็ต้องแบบช่วยเขาจดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำทุกอย่างเลยนั่นเองให้มันออกมาเป็นเสื้อผ้าที่เขาจะใส่บนนางแบบ เสร็จแล้วพอถึงวันที่มีแฟชั่นโชว์เขาก็พวก intern ทุกคนนะคะไปดูโชว์ได้ด้วย แล้วก็มีบัตรแบบหลังงานนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเพจกับกลุ่มเพื่อนที่เป็น intern ที่ไปเจอกันที่บริษัทใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยกันแบกเสื้อผ้าที่เราแบบเตรียมไว้ขึ้นรถ subway แล้วก็ไปที่โชว์เข้าไปถึงหลังเวที แล้วก็แบบเอาไปแขวนแขวนแขวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ ได้เพื่อนที่ดี แล้วก็เรซูเม่เราก็แบบดูดีขึ้นว่า เอ้ย เราได้ทำงานในแบรนด์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเพชรก็เข้าไปในเว็บไซต์อันหนึ่งชื่อว่า Craigslist เว็บไซต์เนี่ยคือเป็นเว็บไซต์ที่เพชรได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าหาห้องพัก มันออกแนวว่าแบบเว็บไซต์ออกแนวว่าเถื่อนๆหน่อยเนาะ ไม่แน่ใจว่าเชื่อได้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอันหนึ่งของเพชรก็คือ มีงานหนึ่งนะคะ ตอนนั้นประกาศว่าหา intern แล้วเขาก็จ่ายอยู่ที่ชั่วโมงละ10เหรียญ คราวนี้เพชรก็สมัครเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเริ่มงานอาทิตย์ถัดไป แล้วพอสมัครงานปุ๊บ เหมือนพอเราได้เข้าไปแบบอยู่ในวงการนั้นแล้วใช่ไหมคะ เราเริ่มรู้จักคนแล้ว แล้วคราวนี้เขาก็มาถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเพชรอยากทำอะไรนู่นนี่นี่นั่น อะไรอย่างนี้ มาถึงจุดที่ผิดหวังนิดนึงก็คือเจ้านายอะค่ะเขาถามว่าเพชรอยากทำอะไรในแฟชั่น และด้วยความที่ว่าเพชรไม่เคยทำเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์มาก่อนใช่ไหมเพชรก็เลยพูดไปว่าแบบเพชรอยากทำงานด้าน production มากกว่า และเสร็จแล้วเขาบอกโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป train กับ production manager เลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไม่แบบขอโอกาสเขาไปเนาะเขาไม่ได้มองหาคนที่มีประสบการณ์ แต่เขามองหาคนที่เขาแบบจะ train ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะมาเติมแบบตำแหน่ง ตอนนั้นเราก็เป็น production assistant อยู่ประมาณปีหนึ่งได้ แล้วก็รู้สึกแบบ เสียใจมากแบบอัดอั้น แล้วก็แบบไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ยค่ะ งานมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกับที่เราใจเราอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ จนวันหนึ่งเราก็แบบรวบรวมความกล้าเนาะไปขอเจ้านาย แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆเราอยากทำแฟชั่นเขาก็พูดประมาณว่าแบบเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่แบบ เขาก็มองว่าแบบเมื่อไหร่จะไปคุยกับเขา แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ train นะคะ แล้วก็ได้เป็นแบบ assistant designer สำหรับงานแฟชั่นก็จบไป คราวนี้เพชรกำลังจะย้ายค่ะ จากนิวยอร์กเนี่ยย้ายไปชิคาโก ก็จะต้องหางานใหม่ใช่ไหมคะ และก่อนที่จะย้ายบังเอิญเจอกับ mentor คนเก่าเพชร คนแรกเลยที่เขาดึงเพชรเข้ามาทำงานด้าน loan officer นะคะ ก็คือคนเนี้ยตอนนั้นที่เพชรเจอเขาใช่ไหมคะ เขาดูเป็นคนที่แบบว่า inspiring มาก แล้วเขาก็เป็น top 1% loan originator in America นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากเป็นเหมือนคนคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยเขาเก่งมาก น้อยคนที่จะแบบเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบเป็น leader ใช่ไหมคะ เราก็รู้ๆกันอยู่ คราวนี้เขาชวนมาทำเพชรก็บอกว่าโอเคอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตอนที่เข้าไป train กับเขาใช่ไหมคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น top 1% ของในอเมริกา เท่ากับว่าลูกค้าเขาก็จะเยอะมาก คราวนี้เพชรก็ได้แบบเห็นหลายเคสมากของลูกค้าคนที่มากู้ว่าลูกค้าคนเนี้ยมีรายได้เป็นยังไง พอเราได้เห็นเยอะๆใช่ไหมคะ มันทำให้เรามีประสบการณ์กับการแบบทำสินเชื่อจริงๆ ตั้งแต่การรับใบสมัครเข้ามา ตั้งแต่การช่วย qualify ลูกค้าพอเขาได้บ้านเสร็จปุ๊บก็เอา loan เนี่ยให้มันสามารถ approve ได้ แล้วก็ไปจนถึงการ closing ก็คือส่งลูกค้าเข้าบ้านนะคะ อันนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วพอเราทำได้พักหนึ่งใช่ไหมคะ โปรไฟล์ของเพชรอะค่ะ อยู่ในเว็บไซต์ชื่อว่า LinkedIn ใช่ไหมคะ ก็มีบริษัทปัจจุบันเนี่ยค่ะ manager ก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะให้เข้ามาสัมภาษณ์ว่าโอเคเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ ตอนแรกก็สัมภาษณ์กับ recruiter เขาก่อนในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวไปคุยกับ manager นะ คราวนี้ manager ก็แบบนัดไปกินข้าวกลางวันก็คือไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คุย แล้วก็เขาก็บอกว่าโอเค เขาอยากให้เพชรไปคุยกับ manager เขาขึ้นไปอีกคนนึง แล้วก็แบบอีก week นึงก็ไปคุยอีก แล้วเพชรก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะอะไรเงี้ยเขาก็คำถามที่เขามีก็อย่างเช่นว่าแบบเพชรชอบอะไรในงานนี้ ขายบ้านมาแล้วกี่หลัง เพราะว่าทีมที่เพชรทำอยู่ใช่ไหมคะ เป็นทีมเล็กมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่ strong จริงๆ เขาก็ไม่อยากจะเสียเงินกับเราเนาะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่เขาแบบเอาเราเข้ามา เขาก็ต้องจ่ายเงินให้เราด้วย แล้วถ้าเราไม่แบบสามารถ make money ให้กับทีมเขาได้ เขาก็มองว่าเราไม่เป็น valuable asset คราวนี้ criteria ก็ผ่านหมดเลยใช่ไหมคะ เรื่องจำนวนบ้านที่ปิด เรื่องประสบการณ์ แล้วเราก็เล่าให้ฟังว่าแบบเราเคยทำ loan อะไรบ้างอย่างเช่นมี loan officer อย่างเงี้ยค่ะ หลายๆ คนที่ไม่เคยทำ loan FHA มาก่อน หรือว่าไม่เคยทำ VA มาก่อน แต่ว่าเพชรเหมาหมดเลยด้วยความที่ว่าเรามีประสบการณ์จากการที่เรา train มาจากบริษัทเก่า แล้วเราก็ได้ทำของเราเองด้วยที่แบบให้ลูกค้ากู้ FHA กับ VA อย่างเงี้ยเขาก็เลยมองว่าโอเค ถ้างั้นเราน่าจะแบบว่าไปได้ดีกับทีมเขา อันนั้นก็เป็นงานปัจจุบันที่ได้ทำอยู่ คราวนี้ขอสรุปนะคะว่าการหางานก็คือ 1 ถ้าเราอยากทำงานพวกแบบในสายงานร้านอาหารอะไรเงี้ย คือง่ายมากอาจจะเดินเข้าไปสมัครในร้านอาหาร อันเนี้ยเพชรเคยเห็นมาก่อนใน Facebook Page ไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนก็แล้วแต่นะคะ ลองหาดูแบบคนไทยใน Texas ใน Kansas ใน California อะไรก็แล้วแต่ ต่อมาเป็น Craigslist อันนี้ก็ช่วยเหมือนกัน แล้วก็ Google เนี่ยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ พอเรา search ใน Google ใช่ไหมคะ เขาก็จะส่งเราไปพวกแบบมี Indeed มีหลายเว็บไซต์ซึ่งเพชรก็จำไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็ LinkedIn ควรที่จะมีโปรไฟล์ของตัวเองใน LinkedIn ว่าเราเป็นใคร มีรูปแบบเป็น professional ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกประวัติการศึกษา บอกประวัติการทำงานมา แล้วเขียน present ตัวเองให้ดีอะค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของเรซูเม่ไม่ต้องถามเพชรเนาะ เพราะว่าเพชรก็ไม่มีแบบว่าประสบการณ์ในการเขียนเรซูเม่เยอะ เพราะว่า มันนานมากแล้วเนาะ งานด้านแฟชั่นอันนี้ประมาณแบบ 7-8 ปีมาแล้ว แล้วเราก็เขียนแค่แบบไม่กี่อันสมัครพวก intern แล้วที่เหลือมันก็เป็นแบบได้มาเองแบบตาม connection หรือว่าตามระดับที่แบบอะไรอย่างงี้ขึ้นมา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังหางานอยู่ในอเมริกา เพชรว่าการหางานในอเมริกาเนี่ยไม่ยากเลย แล้วยิ่งถ้าเราอยู่ในเมืองใหญ่ ๆ ด้วยเนี่ย โอกาสอะมีให้เราแบบทุกวันทุกที่แค่เราแบบต้องออกไปคว้ามันเท่านั้นเอง ฝากไว้นะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรยังมีเนื้อหาอื่นๆอีกอยู่ใน description ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ subscribe เพื่อที่จะดูวิดีโออันต่อๆไปนะคะจะทำเพิ่มเติมออกมาเกี่ยวกับเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรที่จะต้องรู้ในการกู้ซื้อบ้านในอเมริกา ส่วนตัวเพชรเองนะคะทำอยู่ที่ในนิวยอร์กแต่ว่าสามารถปล่อยให้กู้ได้ในทุกรัฐในอเมริกา ถ้าเกิดมีคำถามมีปัญหา อาจจะปรึกษาเฉยๆยังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ สามารถโทรมาคุยกันได้ค่ะ โทรมาหรือว่าส่งข้อความหรือว่า inbox หรือคอมเมนต์ได้ตลอดเลยค่ะ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ